แล้ว ส่วนผมก็จะหลบแดดอยู่ตรงนี้
เดินแล้วเดินแล้ว
ไหนมากอดกันหน่อยขี่หลังหน่อยขี่หลังหน่อย
เล็บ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 
ตอนนี้รู้จักพี่เบียดป่ะ <laughs>
ห่วงน่ะ อย่าบังคับตูนะ เลเล เลย
ตลกดิ
ไม่รู้นะ เห็นมาเขาสู้กันอยู่อ่ะ
ดูเดือดมากเลย
เออแล้วอะไรยังไง
แล้วก็ฉากแอคชั่นในหนังอะ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนวันนี้นะครับน้องมินเนี่ยนนะผมวันนี้เราจะพาน้องเขาอ๋อลืมบอกครับผมตั้งชื่อให้น้องเขาว่าน้องมินเนี่ยนนะฮะนี่ครับทำความรู้จักก่อนนะฮะนี่ฮะ
น้องมินเนี่ยนสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะฮะเขาเป็นมังกรของผมนะฮะแต่ว่าเขาบินไม่ได้นะเพราะปีกเป็นปีกเทียมนะครับทุกคน <laughs> ฮะวันนี้ครับผมจะพาน้องมินเนี่ยนของเรานะครับออกมาเดินเล่นข้างนอกครับผมออกมาอาบแดดฮะ
ต้องมีเชือกจูงเนี่ยนะ
มีครับผมเห็นอย่างนี้นี่ไวนะฮะแป๊บเดียวนี่หายนะครับบอกเลยแบบบางครั้งก็เดินเนี่ยเดินก็เดินยาวเลยนะมาดูนะครับว่าน้องเขาจะเดินเยอะขนาดไหน ก็ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงนะครับก็ยังไม่เดินนะฮะนั่งตรงนี้ประมาณชั่วโมงนึงฮะ
ไหนบอกเดินไงเอาเชือกมาเพื่อ
จริงๆแล้วเขาเดินนะแต่ว่าเดี๋ยวผมเอาเชือกออกนะฮะอันนี้ผมล้อเล่นนะผมอันนี้คือมันมากับชุดนะครับผมก็เลยอยากใส่ให้มันแบบเท่ๆหน่อยฮะดู
อ๋อไอชุดนี้ใช่ไหมมีเชือกจูงแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ว่าเดินเหมือนสุนัขอะไรงั้นนะ
ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ก็แค่อันนี้เหมือนเอามาเผื่อเฉยชุด
เป็นนายแบบวันนี้เป็นนายแบบใช่ไหม
นี่ มาแล้ว นี่
อย่าแกล้ง
นี่
พี่แชมป์ดูพี่แชมป์ดูก่อน
ไม่ครับปกตินะครับผมจะปล่อยเดินนะผมตรงนู้นเลยฮะวันนี้ผมแค่มาแย่ครับผมไม่มีอะไรหรอก มาเร็ว
เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วเดินจริงว่าเดินจริง
ไปแล้วไปแล้ว
อะไรจะอึดอัดชุดนะ อ่ะ
<laughs> ปกตินะครับผมพามันออกมาเดินเนี่ยมันจะไม่ใส่ชุดนะผมรอบนี้ผมเลยใส่ชุดให้มันหน่อยนะครับเพราะว่ามันออกกล้องแล้วแบบจะได้เท่ๆหล่อๆนะครับผมแต่ดันไม่ชอบนะฮะ
เอ้ยเดินแล้วเดินแล้วอ๋อ
นี่ฮะ ไม่รู้อึดอัดหรือเปล่านะ
เฮ้ยเหมือนมังกรจริงเลย
เมื่อเช้านี้ผมก็ให้อาหารแล้วก็อาบน้ำให้เขาไปแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาหิวหรือเปล่าไงก็เลยจะลองให้อีกทีหนึ่งก็คือเขากินแหละแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยฮะแบบนานมากแล้วผมพวกความรู้สึกช้าฮะ หรือจะอิ่มก็ไม่รู้นะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็กินไปเยอะอยู่นะฮะกินไปเยอะเหมือนกันนะ
อาบแดดไง
อาบแดดใช่ เดินมาอาบแดดนะ ช่วงนี้ก็ประมาณ 8:30 นะครับทุกคนเนี่ยฮะที่พามาอาบแดดเนี่ยครับแดดก็ไม่แรงเกินไปยังพอพาเดินเล่นนี่อยู่ฮะอันนี้ก็ถือว่าแดดกำลังดีนะผมเขาไม่ชอบแบบแสงแดดแบบแรงเกินไปแบบตอนเที่ยงตอนบ่ายอย่างนี้ไม่ได้นะฮะแรงไปครับ ส่วนน้องๆเบียดตอนนี้ก็อยู่ในบ้านนะผมกกไฟอยู่นะฮะ ปกตินี่เดินเก่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเดินไปนู่นมุมต้นไม้ตรงนู้นนะเพียบเลยนะตรงนั้นนะตรงนั้นนะไปเร็ว
มันไม่ใช่หมา
นี่ครับผมกว้างๆฮะเดินเต็มที่เลย เอาไป ส่วนผมก็จะหลบแดดอยู่ตรงนี้
เดินแล้วเดินแล้ว นี่คืออะไร
ร้อนนะครับ
เฮ้ยพาหมาให้มาหมา
<laughs> พาเบียดพาหมา
<laughs> ให้พาเบียดมาเดินเล่น
เหมือนเขาจะไม่อยากเดินแล้วนะฮะเหมือนจะเหนื่อยแล้วนะผมก็เดี๋ยวเราพาไปหาลูกพี่ลูกน้องเขาดีกว่านะฮะ
ฮะลูกพี่ลูกน้องเหรอฮะ
ใช่ครับผม มาแล้วครับลูกพี่ลูกน้องเขา
เนี่ยเหรอลูกพี่ลูกน้อง
เป็นไง
ไอ้นี่มันกิ้งก่าพันธุ์ไหนเนี่ยฮะ
<laughs> หน้าหมีฮะ
เฮ้ย เนี่ยเหรอเบียด เบียดดาบู
<laughs> ดาบู
<laughs> เขาไม่กัดกันเหรอคะ
มา ไม่กัดนะเอาจริง เหมือนกลัวซะมากกว่า
ดูดิยืนไกลจ้ะ
เดี๋ยวผมจะลองให้พี่ปอมนะครับใกล้ชิดกับพี่เบียสนะครับผมสานสัมพันธ์นะ พี่น้องครับผมพี่น้องร่วมบ้านนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับว่าพี่ปอมจะมีปฏิกิริยายังไงนะ ไหนมากอดกันหน่อยขี่หลังหน่อยขี่หลังหน่อย
เล็บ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 ปอมบอกเล็บ
โอ้ยโอ้ยเล็บเอฟอ๋อไปแล้ว
ยาก
โอ้ยเจ็บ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 กลัวเบียส
ตื่นเต้นจะหน้าไหนจะหน้าตื่นเต้นดีใจกันหน้าเดียวครับ
กลัว <laughs> เปลี่ยนแค่สีฮะอันนี้เขาก็ไม่ได้งับนะเพราะว่าเขาก็เป็นเหมือนแบบหมาไม่ค่อยดุนะผม รู้จักแล้วเนี่ยพี่เนี่ยรู้จักบ้าเบียสเนี่ยเออเนี่ยมินเนี่ยนนะมินเนี่ยน
ปอมเป็นหมาไม่ดุนะดูดิโอ้เลียเลีย
นี่
โอ้รักกันรักกัน
รักก็คือรัก มันไม่มีเหตุผลใด ก็รักเพราะเธอคือเธอ
หนีหนี
อะไรพี่เบียสไม่ต้องการเหรอ
ไม่เอา
มาหน่อยเร็วมาหน่อยมาหน่อยรู้จักพี่ปอมไว้พี่ปอมก็รู้จักมินเนี่ยนด้วย
โอ้ย
นี่ <laughs> ไปไหนอะ
อะไรวะน่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย ฉันออกจะสวยจะหล่อเอา
ฮะ
ออกมานั่งนี่
อ่ะ
โอ้กลัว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 
หนีหนีหนี ปอมนี่รู้จักพี่เบียสป่ะ <laughs>
ปอมบอกไม่เอาเอามานั่งข้างแม่เฉย
ไม่เอาป้อมกลัวอะไรนี่ก็หมาพันหนึ่งแล้วเนี่ย ฮะ แน่เนี่ย เห็นป่ะเหมือนจะตาย
เหมือนตรงไหนไม่เห็นจะเหมือนเลยฮะเหมือนหนีเลยนั่นน่ะ มองหน้า อย่าบังคับตูนะ เหมือนจะไม่ชอบเอา
กอดกอดกอด
หลบหลบพี่เบียน
ไปไปไหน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 ไม่ไปไม่
แย่เอา ตบตบเขาไม่ได้รู้ ไม่เอาเบียด เลเล เลย
ตลกดิ
ดูดูดิ เหมือนไม่อยากสร้างสัมพันธ์ยังไงไม่รู้ฮะ
ใช่ครับวันนี้ก็แค่จะพามาสร้างสัมพันธ์นะผมจะดูพี่ปอมจะไม่เอาด้วยนะฮะ
เลเล
<laughs> ไม่กินหลบเข้ารู
อะไรนะ
มดสู้กับหนอน
ทำไมอ่ะ
นั่นน่ะศึกมดประทานหนอน
เฮ้ย เอาตายแล้วแล้วเราทำไงเราช่วยมันดีไหมเนี่ย
ไปพี่เบียร์จัดการ
ได้กินสองตัวเลย ดูดิ
กินป่ะ
ไม่รู้ดิ
เดินอย่าเดินหนีนี่อยู่ข้างหน้า
อิ่มแล้วมันจะกินเหรอ ไม่รู้นะ เห็นมาเขาสู้กันอยู่อ่ะ
<laughs> ดูเดือดมากเลย
แล้วอะไรยังไง
แล้วก็ฉากแอคชั่นในหนังอะ
ฉากแอคชั่นเลยอ่ะ พี่เบียดยังเฉย แล้วอุ้ยดูดิ
<laughs> มดเขาแรงเยอะนะแต่ตัวแค่นั้นอะลากหนอนได้เลยนะ
มันกัดไง เบียดบอกรอให้แกสู้กันเสร็จก็แล้วฉันจะกินแกทั้งคู่เลย
ไม่ดูดิเขาลากหนอนได้เลยนะ
เฮ้ย เอาจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าปากแล้วนี่นี่นี่
เตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมเสร็จคู่ฮะ
กินได้เดี๋ยวมันจะไปต่อยปากก็พี่เบียด
เออ
นี่ ดูพี่เบียดเขาแลบลิ้น จะกินหรือเปล่าหรือจะอะไรดูดิ
แบบ <laughs> รอสู้เสร็จกัน ดูดิมดขนาดตัวนี้ต่างกันมากเลยทุกคนนะแต่ชนะปะนะดูดิดูลากดิ
แต่มันเป็นมด ไม่ใช่มันเป็นมดไอ้นี่ ช่วยแยกให้เขาสู้
ไม่เอาเป็นว่ามันเป็นตามธรรมชาติแล้วกันนะทุกคน
ไม่ เราช่วยเขาดิเคลียร์ออกเอากิ่งไม้ไหมกิ่งแยกแยกแยกอย่าตีกัน ไปละไปละแยกแยกนะแยกแยกนะ
พี่เบียสอยู่ฝั่งทางนู้นน้องปอมอยู่ฝั่งทางนี้
<laughs>
<laughs> ใครเคยฟังนี่น่าจะนี่ ลองดมก่อนลองดมก่อนเขาไม่กัดบอม ดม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 
อุ้ยเลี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 ย
เดี๋ยว
โอ้ถอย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 
<laughs>
นี่ยังไง
วุดหนีเลยอะวันนี้ก่อน
พี่ปอมกลัวพี่เบียดเฉยเลย ทั้งๆที่พี่เบียดเขาก็อยู่นิ่งๆนะ
ใจเย็น
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอามันออกไปมันคือตัวอะไร
ลองค่อยๆค่อยๆปอมใจเย็นใจเย็น
ผมกลัวมัน มันจะเป็นหมาก็ไม่ใช่แต่มันมีปีกด้วยนะคุณพ่อ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่ผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวเหลือเกินมันมีปีกด้วยนะฮะผม
<laughs> มันจะกัดไหมเนี่ย <laughs> มันจะกัดไหมเนี่ย
มันจะกัดผมหรือเปล่าหรือมันจะกินผมเข้าไป
<laughs> เอาละครับวันนี้ผมโอเคพาพี่เบียสมาเดินเล่นเฉยๆนะครับแล้วก็พาพี่ปอมมาทำความรู้จักกับพี่เบียสนะครับผมเนี่ยฮะได้สร้างสัมพันธ์กันในครอบครัวฮะเนี่ยครับดูท่าทางเขาเหมือนจะรักกันมากเลยครับทุกคนครับ
โอ้เลียเลียเฮ้ยรักอยู่นะ รักอยู่นะ
สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้านะครับผมจะพาพี่เบียสมาออกกำลังกายใหม่นะครับผมแต่จะเป็นรูปแบบไหนนะฮะเดี๋ยวเราติดตามดูครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม